สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับวันนี้กลับมาพร้อมกับ เมื่อเช้านี้ครับติดตามการแข่งขันนะครับคัดเลือกโซนเอเชียไป โอลิมปิกเกมปารีสเกมนะครับ โอ้ทีมอินโดนีเซียนะครับ น่าอิจฉา ทึ่ง ยกนิ้วให้นะครับ แล้วก็ ไม่อยากกลับมาดู เทียบกับบอลไทยนะครับเพราะว่าเขาหักปากกาเซียนครับเอาชนะเกาหลีใต้นะครับในเวลา120นาทีนะครับเกาหลีใต้เนี่ยอย่างไรก็ตามเหลือผู้เล่น10คน ยิงจุดโทษนะครับเขาชนะไป 11-10 เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ จะไปลุ้นกับอุซเบกิสถานและก็ซาอุดิอาระเบียในการเข้าสู่นะครับ ฟุตบอล โอลิมปิกเกมหรือปารีสเกมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับโอ้โห นี่คือถือว่าเป็น ประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ครับหลังจากที่นะครับเขา โชว์ฟอร์มนำทีมนะครับในเอเชียนคัพเข้ารอบ2นะครับนะแล้วก็ เอาชนะนะครับจอร์แดนแล้วก็แม้จะไปแพ้ออสเตรเลียจบอยู่แค่นั้นก็ตามนะครับ ชัยชนะของ อินโดนีเซียเนี่ยนะครับเรามาดูประวัติของคุณ ชินแตยังซึ่งนะครับ ได้ต่อสัญญาไปแล้วครับหลังจากทำงานมา ครบ4ปีนะครับแล้วปรารภว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับตอนนี้ทางสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียตอบตกลงเซ็นสัญญาต่อไปถึงปี 2027 นะครับ แฟนบอลการูด้าเนี่ยยินดีปรีดานะครับนะก็ดีใจด้วยนะครับก็งานนี้ ต้องบอกว่าประวัติของแกเนี่ยไม่ธรรมดานะครับนะก็เพราะว่า เคย แข่งขันนำทีมนะครับในประวัติพาชองนำ FC ไปเล่น AFC แชมเปี้ยนลีกนะครับ แล้วก็ เคยนำทีมเกาหลีใต้ชนะเยอรมนีในฟุตบอลโลก 2018 2-0 นะครับเคลียร์เยอรมันตกรอบไปด้วยกันนะครับ งานนี้ก็ต้องบอกว่าแม่ เป็น ศึกหนัก ของบอลไทยครับ จะเห็นได้ชัดลีหมิงเคยชื่นชมนะว่าฟุตบอลชุดใหญ่ของอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งมีตัวผู้เล่น ดาวรุ่งเยาวชนหลายคนเล่นกันดีมากนะครับแล้วก็มันมาส่งผลให้สำหรับการแข่งขันเอเชียนคัพแล้วก็การแข่งขันคัดโอลิมปิกเกมครั้งนี้ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญที่เป็นอาวุธนอกจากการทำทีมของกุนซือชาวโสมขาวคนนี้แล้วก็คือการ ให้ความร่วมมืออย่างเต็มร้อยนะครับในการ เตรียมผู้เล่นนะครับไม่มีผู้เล่น มีปัญหาเหมือนบ้านเราซึ่งบ้านเราเนี่ยสโมสรใหญ่กว่าสมาคมนะฮะแต่ว่าทั่วโลกเนี่ยครับ สมาคมเนี่ยใหญ่กว่าสโมสร การจัดโปรแกรมพักตัวผู้เล่นการขอตัวนักเตะก็ไม่มีปัญหาเหมือนบ้านเราซึ่ง ครึ่งผีครึ่งคนนะแล้วก็ผลงานก็ เป็นเหมือนที่เห็นครับมันทุเรศทุรังตั้งแต่เอเชียนเกมนะฮะมีเวลาเตรียมตัวถึง2ปีเต็มนะครับนะแต่ว่าสุดท้าย ทำงานกันแบบนี้ครับตัวผู้เล่นก็เป็นรองอยู่แล้วแล้วก็ยังมีการเตรียมตัวได้ตัวผู้เล่นที่ไม่ได้ดีที่สุดนะครับตอนนี้เราคงมองเชียร์แล้วก็ อิจฉาเล็กๆกับอินโดนีเซียนะครับในการลุ้นเข้าสู่ปารีสเกม แล้วก็คุณพี่บิ๊กแป้งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับสโมสรบ้านเราเนี่ยก่อตั้งมาเกิน100 ปีแล้วครับนะก็ทำงานกันแบบ แห้งชามน้ำชาม ที่ผ่านมาก็ไม่อยากจะพูดหยิกเล็บเจ็บเนื้อเรื่องเดิมๆแต่คุณพี่บิ๊กแป้งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับ จะต้องทบทวนบทบาทของตัวเอง ขันน็อตในการทำงาน ข้างหน้านะครับจะต้องดีกว่าแล้วก็เห็นความสำคัญกับทีมชาติจัดการจัดระเบียบนะครับเรื่องสโมสรสมาชิกการแข่งขัน บ้านเรานะเพราะว่ามันมีโปรแกรมตลอดปีเรียกได้ว่า4 ปีเนี่ยเขามีปฏิทินมาเรียบร้อยแล้วครับแต่คุณก็ยัง ทำงานกันแบบเดิมๆนะหลี่หมิงอยากจะเห็นการปฏิรูปบอลไทย แล้วด้วยผลงานของเราก็ไม่ได้ขี้เหร่ตัวผู้เล่นคุณภาพเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นรองอินโดนีเซียนะครับเพียงแต่วิธีบริหารจัดการของสมาคมมัน ห่วยนะครับพูดกันอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เชียร์หนึ่งเดียวของอาเซียนอินโดนีเซียไป ปารีสเกมแม้มันจะเจ็บลึกกว่าเคยเจ็บช้ำกว่าใคร กับทีมฟุตบอลไทยที่หลี่หมิงเชียร์นะครับวันนี้ก็สะท้อนสั้นๆนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับหลี่หมิงด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับปูนปูน